แล้วมาเลยทุกคนมาบ้บ้บ้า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 แรงเกยครับไปสกิปสกิปดูเกมแข่งเนี่ยไอวีเอลเปิดแล้วนะอ่ะอาจะเอาเรื่องไหนก่อนดีตอนนี้ตื่นเต้นไปหมดแล้ว <c oughs> คือผมไปสกิปสกิปดูทุกคนมีแต่ผู้เล่นที่เล่นโอเปร่าอันนี้ยังไม่ไปดูนะคือสกิปสกิปดูตอนต้นเนี่ยทุกคนนึกภาพออกไหมอ่ะมาดูกันนะครับ IVL เนี่ยครับเปิดเข้ามาแล้วทุกคนอันนี้คือเกมแรกนะครับเกมแรกของ IVL นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทําไมเอาพื้นหลังเป็นแมปบททั้งที่แมปนี้ก็คือแมปลรโอไมมารี่อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทีมงานทําอย่างนั้นอ่ะมาดูมาเกอร์กันดีกว่านะครับเลือกมาเป็นโอเปร่าแล้วโอเปร่าเอาล่างแล้วก็เปลี่ยนสกิลมานะพุ่งมาเจอเมอร์เซนครับยังไงเมอร์เซนก็ปออแขนนี้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะว่าโอเปร่าเนี่ยครับสามารถ พุ่งได้ทุกคนพุ่งแล้วไม่มีคูดาวด้วยนะแต่ตอนเราจะออกจากเงาเนี่ยครับผมแนะนําอย่างหนึ่งนะทุกคนคือเราควรตีครับควรตีถ้าเราตีเนี่ยครับตีเพื่อออกจากเงาเนี่ยมันจะไม่ติดคููดาวนะครับมันจะสามารถพุ่งใหม่ได้อีกรอบแต่ถ้าเราพุ่งออกจากเงาเฉยเนี่ย,ยมันจะติดคูดาวทุกคนเข้า <bras? S 2> <Pacific. S 1> ใจไหมถ้าเราตีเนี่ยมันจะไม่ติดคูดาวนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับถ้าเราพุ่งไปแล้วเราได้แผลก็พุ่งไปเถอะแล้วก็ชาร์โดลีฟต่อรับฟาดก็ที่หลังเมอร์เซนนะ คูดาวในการเช็ดเลือดก็นานหน่อยครับเพราะว่าโดนเนิฟมาถามว่าโดนเนิฟมาแต่เมื่อไหร่ในเจมทําคลิปแล้วนะครับสามารถไปดูได้นะพุ่งออกพุ่งไปครับเนี่ยเห็นไหมใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับมันก็จะทําให้เราเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะเธอเคลื่อนที่ไม่ไวเนี่ยครับเขาไม่ทำาอทุกคนและกระจุวงเขาที่หลังเมอร์เซนครับเมอร์เซนมีไทถือว่าคุ้มอยู่นะแต่ผมว่า<ม>คือมันมันไมีมดาเมจเสริมอะ่ะใครมาดึงก็ได้ครับ ใครมาดึงก็ได้เพราะว่าดึงถึงจะดึงไปแล้วต่อให้คนคนนั้นไม่มีไทเมอร์เซินมันก็เหมือนมีไทอยู่แล้วอะทุกคนเพราะว่าดึงมาแล้วมันก็ตีเลือดมันก็ไหลช้าสิ้าวิใช่ไหมถ้าเป็นฮันเตอร์แบบโอเปราที่ไม่มีดาเมจเสริมก็ต้องตีแล้วก็ต้องรอเหมือนเดิมครับไม่ก็ต้องตีซ้ำเนาะไม่เหมือนพวกบอลบอลเลยพวกนั้นจะคุ้มกว่าแล้วก็เยียบเครื่องดีดครับตามระเบียบชาติลิฟหาคนนะ มันมีเทคนิคนึงนะครับในการเล่นโอเปร่านะทุกคนคือตอนที่เราพุ่งเนี่ยครับถ้ามันเป็นที่โล่งๆแล้วเราสกิลปลดล็อกขั้นแรกเนี่ยครับเราสามารถใช้สกิลไอ้ชาร์โดสไตร์อะไอ้ที่มันปาแบบปาพื้นที่ออกไปอะปาพรมอะอ่เราสามารถกดสกิลนั้นในขณะที่เราพุ่งไม่ติดเงานีครับมันจะเข้าเงาพอดีนะทุกคนขณะที่กดพุ่งไปแล้วเราก็กดชาร์โดสไตร์อะผมคิดว่าน่าจะได้เห็นนะน่าจะได้เห็น เน αι, ี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคนมันจะมีจังหวะให้เราแบบสมมุติว่าเราพุ่งไม่โดนเงาแล้วก็กดชาร์ w s t สไตรครับมันก็จะอยู่ในเงาให้นะแต่ดูจากรูปเกมผมว่าน่าจะเป็นฝั่งเซอร์ได้เปรียบครับเรื่องไหลเลยเนะยาะเดี๋ยวลืมนะครับฝั่งเซอร์ก็มีทนายอยู่นะทนายมันเก่งทุกคนใครบอกว่าทนายไม่เก่งนี่คือไม่ได้แล้วตอนเนี้ยมันเก่งจริงครมันเก่งจริงเทเอผมให้เทเอเลยนะจริง เทจริงไม่ก็อบวกแล้วมันเก่งจริงทนายอ่ะแล้วยังไจงจ่วงที่เมอร์เซนได้ก็จริงแล้วแต่ว่าเมอร์เซนก็มีไหลช้าอย่างที่บอกจะทันหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันครับเพราะว่าตอนนี้เครื่อง88 90เเลยครับ <ๆ S 1> จะทันไหมจะมีการแตะหัวกันเกิดขึ้นแล้วดูจากทรงนั่นไงโอ้โหพอดีเป๊ะครับพอดีเป๊ะ ฟาดไปก่อนเปลี่ยนสกิลก็มาแล้วนะอาจจะดักใครได้อีกสักคนเพราะว่ามีเทเลพอตอยู่เปลี่ยนสกิลเปลี่ยนเป็นเทเลก,ก็ได้แต่ฟั่งเร์เขาก็รู้นะแล้วเทเลพอรตไปครับไม่เจอใครเนาะแล้วก็ย้อนกลับมาได้เนี่แหละทุกคนอันนี้ผมทำไว้ตั้งแต่ตัวนี้มาแรกๆแ,แล้วนะครับเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ เขาพุ่งไปมันไม่โดนเงานะเขาก็กด Shadow Strike ครับไอ a d o w l e a ิ a d v a n c e เนี่ยครับหรือว่าตอนที่ o p เปร่าส l ิเต็มเนี่ยทุกคนถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์ครับเพราะว่าจะพุ่งได้ไกลขึ้นนะพุ่งได้ไกลขึ้น20%บวกกับเล่าเนี่ยครับจะสามารถทิ้งร่างเงาจากปกติ8วิก็จะเป็น11วินะถ้าผมจำไม่ผิดตอนแรกๆมัน15วิใช่ไหมมาโดนเนื้อไปอ่อนาน่าจะใช่ มันเหมือนตอนแรกๆเงามันจะทิ้งได้15บห้าินะตอนสกิลเต็มแต่ก็โดนเนฟครับเดี๋ยวก็โดนเนฟอีกอ้าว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 โอ้โโดนออกหลุมเฉยเลยโอ้โหมากกืออูู้เพิน่นเพินโดนออกหลุมเฉยปกติเกมนี้คือเสมอนะเรามาดูเกมถัดไปกันดีกว่าครับโบแรกนะฝั่งซูเปอร์ลิชก็เลือกมาเป็นโอเปราเช่นเคยแล้ว ฝังเซอร์ก็มีการเลือกเป็นทนายนะเพราะว่าตัวนี้มันก็กเก่งแล้วมันเก่งจริงทุกคนมันเก่งจริงข้อสี่ผมแนะนำนะควรจะเล่นนะมันจริงๆ <c oughs> ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะเนี่ยผมพูดจริงนะเนี่ย <c oughs> อ้าวแล้วเหมือนซูเปอร์ลิชจะไล่ไกล <c oughs> จะไปไล่ต้นเหลือนั Shadow l i ิฟพยายามหาอยู่ <c oughs> อ้าวตีกดกวาดไปเจอเฉยอะไรเนะี่ย าดหมดไม่สนลูกใครครับช็อตนี้จะนาฬิกาแล้วยังไงซูเปอร์ลิทบอกเจไม่แคร์ครับโอเรลานะ <S <S แต่อย่าลืมนะว่าเขานั่งนานนะแล้วในทีมเขามีทั้งโครออรม่ได้คนป่วยที่มีไทยนะแต่ย้อนเงาครับช็อตนี้ยังไงไอสกิลย้อนเงาเนี่ยเหม,มือนก็โดนเนื้อไปรอบนึงแล้วเหมือนกันนะ <S <S แล้วผมก็ต้องแสดงความเสียใจกับเมนโอเรลานะครับ <S <S แต่จะพูดว่าเมนโอเรลาจริงๆโอเรลามันก็แทบไม่ได้เล่นนะ ผมบอกเลยในเล้งมันโดนแบนตลอดทุกคนจริงๆร้อยเกมมีหลุดมาประมาณสามเกมเอาจริงตัวนึ่งก็โอเปร่าตัวหนึ่ง, o ella, งอ,อิดักะวะไปพร้อมกันเลยยังไงเหมือนจะโดนนาฬิกาอยู่นะตีกอดกวาดมากครับย้อนเงามาอีกหนึ่งทีเครื่องได้เยอะอยู่นะเครื่องจะสามเครื่องบวกกับต้นเรือนั่งนานขนาดนี้ถึงจะเป็นโอเปร่าแต่จะแก้เกมได้หรือเปล่า มีจังหวะให้เห็นว่าผิดพลาดกันอยู่นะตอนที่เขาออกมาแล้วออกจากระยะหา่างให้ต้นเรือก,กดนาฬิกาไม่ได้อะ่ะย้อนกลับไปแล้วอะ่ะแต่เหมือนจะนับเวลาไวเกินไปหรือเปล่ากะเวลาไม่ไม่เปะ๊ะแต่เข้าใจได้ครับปลีกมันเปิดตีมันเพิ่งเปิดอะ่ะทุกคนอย่างที่บอกกันไปนะปลีกเปิดแรกแรกก็อาจจะมีมิสเพลย์กันบ้างนะับแต่ว่าไม่เยอะหรอกนิดๆิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน ผมเชื่อว่าถ้าโอซูปเปอร์ลิสเนีครับฝึกโอเปร่าแบบเข้มๆเ,เนี่ยผมว่าเขาเล่นได้คมกว่านี้นะเอาจริงคมกว่านี้เรียกว่าเล่นได้ดีกว่านี้รนะับนเจมเชื่อว่าอย่างนั้นนะไรยังไงมาจีโคโออนคะโดนโคออยิงเปิดตัวทองช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรคนระับเอาเราเหมือนจะจับโคออไปวางนะฝั่งนู้นก็หิวกันคนระับ พุ่งเงาพลาดนะ็อดมาเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรแบบครับเมื่อเราพุ่งเงาพลาดเนี่ยครับตอนที่เราเล่นโอเปร่าเนี่ยเราสามารถย้อนเงาไปกลับไปได้นะและถ้างเงานั้นเนี่ยครับอยู่ในเงาอะ่ะงงไหมเงาอยู่ในเงามันจะรีคูดาวถ้าย้อนเงาอะ่ะเจบร้อยคนดูบอ <IS> ก <L 2> เยบร้อยแนละ้วไปแต้แต่งเงาเงานในเงาแล้วเนี่ยเห็นไหมเวลางเงาอยู่ในเงาเนี่ยครับเงาของเราอะ่ะไปอยู่ในเงา มันจะเอออไม่ต้องอธิบายหรอกไปถือว่าไม่ได้ยินถือว่าไม่ได้ไม่ได้ยินถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกันยิ่งอธิบายยิ่งงงอ่ะแล้วชาร์โดว์แดนซ์มานะสกิลนี้จะชื่อว่าชาร์โดว์แดนซ์นะครับชื่อสกิลโอเปร่ามันผมรู้สึกว่ามันมันเท่นะแต่และชื่อชาร์โดว์ลีฟชาร์โดว์แดนซ์ยกเว้นไอ้สกิลเต็มอะชาร์โดว์แดนซ์อะไรนะชาร์โดว์ลีฟแอดวานเหมือนเติมแมอดวานมาเฉยอะ แลพุ่งมาครับชาโด์ลิฟแอดวานซ์ยังไงมาเจออะไรแล้วเหมือนจะได้ด้วยครับเจอต้นเรือนะคนดีคนเดิมฮะทนายก็รอเข้าครับ <S 1> <S 1> ตั้งแต่เนฟเช็ดเลือดมาผมรู้สึกว่าโอเวล่านี่ก็โดนหนักอยู่นะโดนหนักอยู่ แต่จริงๆตัวมันยังเก่งทุกคนผมเชื่อว่าตัวมันน่ะน่าจะเก่งที่สุดในบรรดาฮันเตอร์ละแต่ละตัวเพออราะว่าอิทากาวะมันโดนเนิร์ฟแล้วไงถ้าเป็นอิทากาวะยังไม่โดนเนิร์ฟต่ครับผมคิดว่าน่าจะสูสีกันแต่ตอนนี้อีทากาวะโดนเนิร์ฟไปแล้วต้นเรือนั่งนานนะครับวิ่งเข้าตอนนี้น่าจะทันเนาะเพราะว่านั่งนาน20เอแต่เหมือนเขาจะอ้อมหรือเปล่าขายเหรอฮะขายต้นเรือ โอ้ผมก็งงเหมือนกันทุกคนผมก็งงว่าช็อตนี้ก็จะขายทำไมอะแล้วเก็บไปได้ไดนะครับพอ,อเนานะผมว่าจริงๆช็อตนี้ควรเข้านะเพราะว่ายังไงมันมันมันไม่เทเลอร์อยู่แล้วอะ่ะทนายอะหรือว่าเขาอาจจะโดนกลัวดักไกลยังไงอ๋อคิดว่าอาจจะประมาณนั้นครับอาจจะโดนกลัวดักไกลเนาะเพราะว่าถ้าโดนดักไกลแล้วก็ย้อนกลับเนี่ยครับ มันก็เอาเรื่องนะเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้โซนก็อีแย่นะครับโอเปรนะ่าเนาะแต่ก็นี่ก็เป็นสาเหตุครับที่โอเปร่าโดนเนิร์ฟนะถ้าผมเชื่อว่าจริงๆมันก็น่าจะเข้าอะ่ะเพราะว่าเครื่องมันได้ลุน้นเนี่ยคือถ้าเข้าไปแล้วถ้าดึงได้นะทุกคนมันลุนนะล้นจุดสี่นะลุ้นจุดสี่ไม่พอครับแถมจะจุดสามแน่ๆเพราะว่าโอเปร่าถ้าดึงได้โอเปร่าก็ต้องไปเริ่มเริ่มไปไล่ต้นเรือใช่ไหมถึงเขาจะไล่ได้ไวแต่อย่างน้อยๆเครื่องมันก็น่าจะทันครับทันตอนที่จับ ต้นเรือไปวางนะแล้วแบบนี้ได้จุดแค่สองคนนะจากจะได้จุดสามหรือจุดสี่ครับผมว่าควรเข้าจริงๆควรเข้าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเราย้อนกลับมายังไงมาเจอทานทานายทานายแล้วก็ชาร์ตีเก็บไปแล้วน่าจะเก็บสามแล้วแหละ อที่บอกกันไปทุกคนกที่บอกกันไปตอนต้นซเนี่ยมันจะมีมิสเพลย์ให้เห็นนะตอนต้นซีอะซีที่แล้วก็เป็นครับอืมอ่ะก็ถือว่าเก็บ3กันไปนะครับ <c oughs> เกมนี้ควรควรจะชนะหรือไม่ก็เสมอแล้วมาดูโบทัดไปกันดีกว่านะครับโบนี้เป็นโบที่2นะ โบแรกก็เป็นฝั่ง GR นะครับซูเปอร์ลิชเก็บไปได้นะโบที่2ก็ต้องมาดูครับแล้วจีฮาว่านะครับหรือว่ามาเกอร์ก็เลือกมาเป็นโอเปร่าคนดีคนเดิมครับอันนี้ผมฝากทีมงานไปแก้ด้วยนะไอพื้นหลังนะทำไมมันต้องเป็นแบบโบดอะทั้งที่มัน,ม,นมันแบบอื่นอะเออทำไมไม่เอาแบบอื่นอะอยังแบบไปไม่เอาแบบนะครไม่แบบไหลไปใส่พื้นหลังตอนโชว์ตัวละครเมื่อกี แล้วเหมือนจะมาเจอเมอร์เซนแล้วไช่เมอร์เซนจริงเหรอเดี๋ยจะเบินปอกแขนไปก่อนโอ้โหนี่แผนซ้อนแผ่เลยเนี่ยเอาเงาไปดักเอาเงาไปดักเมอร์เซนแล้วโอ้โหเลี่ยมจัดๆครับอ่ะละโดนไม้เมอร์เซนจัดมาก่อนนะฮาร์ดบอกเหลี่ยมอะเลี่ยมอะเรา โลกมันโกงสังคมมันเหลี่ยมคนระับจะพูดกันลิ้นพันกันแล้วยังไงพังไม้ไปแล้วกระจจงเมอร์เซนไปหนึ่งครั้งคนระับเมอร์เซนก็พยายามหาที่ที่ไม่ค่อยมีเงาเท่าไหร่นะที่เชียรยายครับเห็นไหมที่ลงโลกเนะี่ยที่โอเปร่าพุ่งลําบากเพราะเมอร์เซนมันก็เป็นตัวที่มีปลอกแกนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออเอ้ยเฮ้ยโอโอเปร่าโอเปร่าพังเครื่องเฮ้ยไ <laughs> ด้คอนเทนต์ละได้กคอนเทนต์ละ โอ้เปลาพังคือ่องโอ้โหรู้เรื่องเลยเป็นไงนี่แหละเห็นไหมทุกคนเนี่ยฟังจากเรื่อเสียงผมทุกคนก็รู้ว่าผมแบบผมตื่นเต้นอยผมตื่นเต้นเ <ś c oughs> นี่ยเห็นไหมเวลาที่ผมได้ดูตัวละครใหม่ๆอ่ามันไม่ได้ซ้ําเดิมๆอะเนี่ยมันจะมีความตื่นเต้นอย่างนี้แหละแล้ว <S S ม,มันมันดูแล้วมันเออน่าสนใจมันสนุกนะ แล้วโอเปร่าเนี่ยครับตัวมันก็ดูสนุกเนาะอิทากาว่าก็ดูสนุกนะแต่ว่ามันเยอะไปแล้วยังไงมาเจอเอเคเอเคจ้วงมาหนึ่งทีครับแต่ก็ต้องย้อนกลับนะแล้วมันจะย้อนไม่โดนเงาด้วยครับพังเครื่องมีไว้ก็ไม่ได้พังนะอันนี้เสียเปล่านลทุกคนพังเครื่องไม่ได้ใช้เนี่ยเพราะว่าเครื่องจุดไปแล้วทุกเครื่องอ,ะอ่ะอ้าวแล้วเหมือนจ้วงไปโดนโจกเกอร์ครับ คุะกุ่หนึ่งทีแล้วเก็บแพ้เมือเซนไม่ได้แล้วใช่ไหมนี่ย่นี่น,น,น,นี่ทุกคนที่ผมบอกไปนี่เลยนะพุ่งไปแล้วไม่มีเงาเ่ยครับเราสามารถกดสกิล Shadow Strike เพื่อปูพมแล้วเราจะไม่ติดคูดาวนะครับในการพุ่งมันมันจะเหมือนเสกเงาขึ้นมามนี่ก็เป็นเทคนิคในการเล่นโอเปร่าอย่างหนึ่งนะครับาารก็จะได้ขึ้นปกไว้ว่าเทคนิคโอเปร่า เทคนิคอบล่ะแล้วยังไงจวงไปก่อนวมาเกอรก์ก็จวงไปนะแต่ว่าแต่อ้าวแล้วเหมือนจะเทเลไปดักครับแล้วก็ย้อนกลับมาอเอาเรื่องเอาเรื่องแต่ว่าเครื่องก็ยังไหลนะถึงจะเอาเรื่องแต่เครื่องยังไหลแล้วยังไงฉีฉีก็พยายามหาที่ลงแล้วไม่ให้พุ่งเนาะ แต่ก็ฟาดได้เหมือนเดิมครับก็ต้องไปโซนเก้าอี้กันก่อนครับเครื่องไม่น่าทันทุกคนเครื่องไม่น่าทันครับแล้วก็ฟาดเมอร์เซนไปแล้วยังไงพุ่งเหรอจะพุ่งเหรอโจเกอร์เอาเถอะจะล็อกเก็ตแดชเหรอะโอเปราพุ่งสวนก่อนนะแต่ผมว่า โจเกอร์ Joker, เขาฉีกมาอย่างเนี้ยต้อเครื่องมันอยู่ฝั่งนู้นผมว่ามีโอกาสในการจุดทัดน,นะหรือไม่ตอนไปถึงก็จะประมาณเครื่อง 90, 90บครับ9กบวกๆเนาะเพราะมันไกลมากอะคนละฝั่งเลยดูนะยังจะวยยังไงแต่เขาลุมปันนะ่นเลยทุกคนเก้าสิบจริงด้วยเผอเก้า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 แล้วแหละ Game kiếm sông sâm Without các kiếm sông sâm sẽ kêu có ok rồi này mà ca được thì cho mà vàng ngầu với còn nó vàng ngầu เอาไงเอาไงเอาไงเอาเถอะน่าจะเะมอเลยเนี่ยเห็นไหมทีมงานอยู่เพิ่งเนื้อเบอนะเนี่ยตัวมันก็เห็นเนี่ยเออเห็นไหมตัวมันก็ไม่ได้เออมันก็คงไม่ได้เก่งอะไรเลยหมายไหมมว่าผมโกหกไม่ลงผมไม่อยากโกหกตัวมันเก่งทุกคนโอเปร่า แม่งไงมันคไม่เลือกมันพิกแรกหรอกโันเก่งกันแหละเห็นไหมจากเกมจะเละโดนไปสามเครื่องก็ยังพลิกกลับมาเสมอพลิกกลับมาชนะได้แต่จริงๆตัวมันไล่เก่งนะข้อดีอะผมว่าตัวมันไล่เก่งครับจริงๆมันไม่ควรโดนสามเครื่องนะแล้วฮาวาเกมนี้เขาไม่ได้ใช้พังเครื่องนะคือไม่ได้พังเลยอะเอาพังเครื่องมา ไม่ได้พังเลยมันก็เลยไม่คุ้มครับ <S <S เสียแผนเขาเรียก็เสียแผนโอเปร่าก็อย่างที่รู้กันนะครับว,ว่าแพ้ฉีนะแล้วคนที่ผมอยากดูนะโอเปร่าผมอยากดูอ่าอาเล็กกับอา่าดงเอกนะว่่จะเป็นยังไงอเล็กดงเอกเนี่ยสองคนที่ผมอยากดูว่าอยากดูว่าเล่นโอเปร่าจะเป็นยังไงจะคมไหม เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับดงเอ็กเนี่ยครับก็เป็นคนที่เล่นฮันเตอร์เป๊ะมากคนหนึ่งนะผมก็เลยอยากจะรู้ว่าดงเอ็กจะงัดศักยภาพของโอเปราออกมาได้เต็มที่หรือเปล่าอยากรู้อยากรู้อยากรู้แล้วซูเปอร์ลิชนะครับเลือกมาเป็นน้องถุงครับน้องถุงตัวทองด้วยนะแต่เซตนี้ก็ไม่แปลกที่จะทอง ล้เหมือนฝั่งเซอร์เขาไม่แบ,บนนะยังไงน้องถุงน้องถุงเห็นแล้วครับเป้าหมายเนาะจากลูกไฟสีม่วงๆใครหาเซอร์ไม่ค่อยเจอน้องถุงก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับท,นะที่ดีนะที่ดีที่นายเจมก็นแนะนำนะตัวมันไม่ได้แย่นะครับน้องถุงเนี่ยตัวถือว่าใช้ได้อะแล้วโดนลูกไฟไปแล้วครับดิสเปลโซพีพีซีก็โดนไปแล้วครับอย่าลืมนะว่า ซูเปอร์ลิชเนี่ยครับตัวเมนหลักๆเขานี่คือต้องถุงนะนี่คือเมนหลักเขาเลยนะอู้หูยช็อตน,นี้คมเจ้าหูยหูยกำลังจะพูดว่าเอ้ยเดินเดินอ้อมไม่ต้องเดินน่ะคมจัดนะคมไม่พอแถมลูกไฟก็คมด้วยคนระับเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงอ่ะเรดฟูลโรดไม่ใช่เรดฟูลโรดสิอู้ โอ้โหคมจัดเลยนะโอ้ลูกถุงของซูเปอร์ลิสต์ลูกไฟมันคมขนาดนี้หรเลยนะโอ้โหคมคมคมจริงทุกคนคมจริงลูกไฟระยะไกลเลยนะไปปลูกต้นไม้อะ่ะแล้วเลยเฟดแล้วครับฝั่งเซอร์จะยังไงฟอร์เวิร์ดมีการมาสแตนบายนะน่าจะเข้าเฟดสองตอนปริมปริมหรือเปล่า แต่น่าจะปิ่มเกินก็คงไม่ได้หรอกเพราะว่าน้องถุงก็มีลูกไฟอะอ่ะแล้วเข้าแล้วครับเด็ดโฟโรดไปนะน้องถุงออกมาขอดึงลูกไฟหน่อยละกันละจวงไปฟอร์เวิร์ดมีการบอดี้บอกรับแล้วก็ยัดมาหนึ่งทีแต่น้องถุงก็เสิร์ฟเข้าให้นะอ่ะซ้ำไปฟอร์เวิร์ดจะลงหรือเปล่าซูเปอร์ลิชมันนะมัน มัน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 และดิสเปลโซมากแล uh ้วโอ้ยทําไมพุ่งหลบเนี่ยผมว่าอาจจะโดนนะมีโอกาสโดนสูงมากแล้วต่อให้ถักๆลูกไฟมันก็โดนนะทุกคนเหมือนหมอกแจ็คอะโดนแค่เสี้ยวหนึ่งมันก็โดนนะแล้วอย่างนี้ฟอร์เวิร์ดจะลุกทันหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันแล้วฟอร์เวิร์ดไม่มีเปิร์กบนด้วยนะเอาแต่ก็ลุกทันเหมือนเดิมนะทุกคน อย่างไร forward อย่างนี้ข้ามนะไม่น่าทันแล้ร forward ตัดสินใจที่จะเปิดเปิดแต่ไม่ตันและโอยยับจริงๆทุกคนเกมนี้จีจีนะตอนแรกผมคิดว่าอ forward ลุกทันอาจจะมีโอกาสแก้่ forward จูกแก้ไปแต่ยากับยากยากเพิ่งเสร็จไปสองเครื่องทรงนี้คือทรงเก็บสีนะทรงเก็บสีบบชัดเจน ่อให้ซูเปอร์ลิชยืนง้างลูกไฟเล่นสัก30วินี่ผมก็ยังมองว่ายังชนะเหมือนเดิมอะลูกไฟโดนอีกแล้วผมว่ารอบหน้าเขาจะต้องแบนแล้วแหละแบนต้องถุงซูเปอร์ลิชแล้วแหละไม่งั้นถ้าโดนแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้ว ถึงก็ต้องเข้าสองคนเลยเหรออย่างนี้ก็ไม่มีใครปั่นนะทุกคนถ้าเข้าสองคนเกมมันขาดแล้วอะเราฟาดไปที่คนป่วยก่อนแนละ้วยังไงดิสเปลโซมาแล้วนะโอ้โหโอ้โห MVP จริงนะซุปเปอร์ลิชเกมนี้สายแฟกันมาก็ <c oughs> ไม่โดนคนระับโดนสินษษษษ่งกิดขวางนะ ไม่โดนสิ่งกีดขวางก็โดนตัวทองเหมือนเดิมมีค่าเท่าเดิมเก็บสีแล้วทุกคนอย่างไงยอย่งไงก็เก็บสี่เราฝากร้านเลยไหม <c oughs> เราฝากร้านเลยไหม, <c oughs> าาม <c oughs> ผมรู้สึกว่ามันจบแล้วแหละทุกคนเอแล้วก็เดี๋ยวผมไปทุกคนดูต่อแล้วกันถ้าจะเติมนะครับอย่าลืมเติมผ่านร้าน the h u n t shop นั่นเองนะทุกคนร้าน the a n d shop นะครับเปิดตลอด24ชั่วโมงนะ อ่ะรีบไปก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันนานเดี๋ยวมันลงไม่ทันผมคิดว่าผมจะลงต่อจากคลิปอัปเดตเลยนะถ้าใครยังไม่ดูคลิปอัปเดตก็อย่าลืมไปดูนะครับแล้วขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปลงฟันกันด้วยนะครับ 这个火应该是能躲掉的，这个火能拿到吗？哎呦，啊、躲不掉，又中了！张发财这个爱哭鬼好强，因为之前他的他爱哭鬼的表现就很强势了，是，其实，但没想到这一段时间练度比之前高太多太多太多了。很强这段这段时间，我发现排位就很多爱哭很多厉害的爱哭鬼，对，<的>很多大家都。 进步非常大，主要是脆皮多了这版本，感觉修泰熙是做足了功课的。对，确实是做足了功课的。拉个火，一个钩子想要勾出去，你勾出去，那我再翻,翻出去。然后你身上还挂着紫火，两个紫火、哎、<呦>围着你转。哎呦天呐，两个紫火，主要是现在还，你看他六不六还好，抬头一看三台密码机没有破译，呃、密码机差两台整，怎么打？绝望，太绝望,绝望了只，只能以绝望去形容了。有刀？一个刀。 然后看到空军位置，再再去找空军，拿个加速火，拿个加速火，再考虑一下。哎呦，成都 GG 确实今天状态感觉上没有这么稳，感觉被拿捏了，被被拿捏了。不管是监管还是守者，双边都被拿捏了。你看，我放你版本强势的歌剧，我放你两把，我两把都都拿分了，我拿分了，我赢了就算了。然后监管这边就更夸张了，对。 监管、哦、这边拿 <是的 S 1> 了一个，一把三，一把四，一把四，对，打穿了，这是，是的，打穿了，一个窗台，进行一个最后的挣扎，是的，香水，拉，没有拉中，走位很好，但是没有太多的意义，对的，一个加速带也好了，然后还手里还有一颗，还有,还有个主要还没有，哦，又进又进又进那个了，重。 再再拉那个，再拉，再拉，升再火，升升火，拉，好，经典，没办法，感这个角度卡太好了，金金身庆祝，那恭喜、啊。哦